พันธุ์ปลาดุกเนี่ยค่ะ ปกติแล้วพันธุ์เขาเนี่ย ตัวประมาณเท่าไหร่อะคะ
เออเขาจะเรียกเป็นปลานิ้ว
ร้อย ปลานิ้ว
ถ้านิ้วหนึ่งก็อยู่ประมาณสี่ห้าสิบตังค์
อ๋อ
ถ้าสองนิ้วก็ตกบาทหนึ่ง
ค่ะ
อ่าสามนิ้วตกบาทเศษ
อืม
เป็นเป็นเขาเรียกเป็นนิ้วความยาว
ค่ะ
อ่า
ตอนแล้วพอเสร็จปุ๊บค่าอาหารเงี้ยอาหารที่เขากินนี่เป็นอาหารเม็ดธรรมดาอาหารเลี้ยงปลาอย่างงี้ใช่ไหมคะ
อาหารเม็ด อาหารในครัวเรือนที่นี่จะมีการอบรมอาหารเศษอาหารก็จะมาเทให้เขากิน
ค่ะ อ๋อเศษอาหารเขาก็กินใช่ไหมคะ
เศษเศษอาหารก็กิน
เศษข้าวเศษอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
อ่า แล้วเลี้ยงก็อย่างน้อย เก้าสิบวัน
เก้าสิบวัน
อย่างน้อยเก้าสิบวันถึงจะขายเริ่มขายได้
เก้าสิบวันนี่ก็เก้าตัวโลสิบตัวโลใช่ไหมคะ
เก้าตัวโลสิบตัวโลปล่อยปลาที่ความยาวสามนิ้วนะ
อ๋อ ค่ะ
อ่าความยาวที่สามนิ้วสามนิ้วฟุต
อืม สามนิ้ว
สามนิ้วฟุต
สามนิ้วฟุตก็คือได้แล้วเก้าสิบวันได้
อ่า เก้าสิบวันได้ขายที่สิบ
สามเดือนขายแล้ว
ที่สิบตัวโลได้แล้วขายได้แล้ว
อืม ขายได้ละ อืม แล้ว
ก็
คะ
วิธีการจับ ถ้าบ่ออย่างเงี้ยจับง่ายใช้แหเหวี่ยง
ใช้แหเหวี่ยง
ถ้าคนคนทำประเภทเกษตรเนี่ยทางเกษตรเนี่ยจะรู้วิธีการเหวี่ยงเหวี่ยงแห
ค่ะ ค่ะ
วิธีการจับนะ
อืม
ก็เหวี่ยงแหปุ๊บแล้วก็ยกขึ้นมา
ก็ถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจเลี้ยงปลาดุกนะคะ ก็คือ เก้าสิบ วันก็ขายได้แล้ว แล้วก็ไม่จำเป็นต้องทำบ่อใหญ่โตอะไรนะคะ อยู่ที่บ้านกลางแจ้งก็เลี้ยงได้ เรียกว่าหารายได้เสริมระหว่างที่อยู่ว่างๆใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
ระหว่างอาจจะเช่นทำนารออะไรอย่างเงี้ยก็มีเวลาเลี้ยงอยู่แล้ว เพราะว่ามันไม่มันไม่ต้องดูแลอะไรมากใช่ไหมคะ
ใช่มีเวลาอยู่แล้ว ใช่ใช่
เขามีโรคมีอะไรอย่างงี้ไหมคะ
เออโรค ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมี
ไม่ค่อยมีใช่ไหมคะ
ถ้ารู้วิธีการแล้วนะเออคือบำบัดน้ำวิธีการทำให้น้ำดี
อ่า ค่ะ
เออแล้วน้ำเขียว
ค่ะ
ถ้าน้ำใสดีไหมไม่ดีนะ
อ
เออปลาดุกืน้ำใสไม่ดี
ม ปลาดุกต้องน้ำขุ่น
เหมือนเปรียบเทียบง่ายๆเลยคือปลาเนี่ยที่อยู่ในน้ำเนี่ยต้องการน้ำทึบแสง
ๆอ๋อ
เขียวยิ่งดีเหมือนกับเราใส่แว่นตาดำ
ค่ะ
อยู่กลางแจ้ง
ค่ะ
เออเขาก็จะระบายสบายแบบ
เขาก็สบายของเขาอะนะคะ
เขาจะไม่เห็นเขาสบายของเขาในในธรรมชาติของเขา
อืม ไม่ใช่ว่าน้ำใสเหมือนเราเลี้ยงพวกปลาหางนกยุงปลาเงินปลาทองงี้ไม่ได้
อ่า อย่างนั้นเครียด
เครียด
เวลา มีคนเดินผ่านหรือว่า สิ่งอะไรตาอะไรก็แล้วแต่ศัตรูเขาที่ผ่านเนี่ยเขาจะมองเห็นพอมองเห็นเขาก็จะ
ค่ะ อืม
เครียด
อ
พอเกิดคืวามเครียดแล้วทีนี้เก้าสิบวันขายไม่ได้แล้ว
ม ขายไม่ได้แล้ว
อ่าขายไม่ได้
ตัวเล็กเกิน
ตัวเล็กเกิน
ไม่มีเนื้อกิน
กินอาหารไม่เพียงพอไม่กินอาหารอะไรพวกนี้
อืมเก้าสิบวันพันห้าร้อยตัวใช่ไหมคะในบ่อนี้
อ่าถ้าสิบ
ใช้อาหารใช้อาหารกี่กี่กี่กระสอบอะคะ
อาหารก็ประมาณสักเจ็ดกระสอบ
กระสอบละเท่าไหร่อะคะ
กระสอบหนึ่งก็ที่สี่ร้อยกว่า
อืม
ที่สี่ร้อยกว่าบาท
สี่ร้อยกว่าบาทเจ็ดกระสอบเจ็ดสี่ยี่สิบสี่สองพันสี่ใช่ไหมคะ
ต้องกินถึงสองพันกว่าบาท อ่าสองพันกว่าบาท
สองพันกว่าบาท
เริ่มขายได้
เริ่มขายได้
ขาย
ลงพันห้าร้อยตัว วิทย์แล้วได้กี่กิโลคะ
อ่า ก็ถ้าสิบตัวโลก็ร้อยห้าสิบโลใช่ไหม
ร้อยห้าสิบโล
อ่าร้อยห้าสิบโล
กิโลละ
กิโลละสี่สิบบาท
สี่สิบบาทร้อยห้าสิบโลกิโลละสี่สิบบาท
อืม
ก็คุ้มนะคะ
ครับพอได้
พอได้
อ่าช่วงที่เขาขายสด ถ้าช่วงที่เรามีการอบรมเราก็เอาปลาตัวเนี้ย
อืม ค่ะ
ขึ้นมาใส่เขาเรียกใส่เกลือแดดเดียว
อืมปลาแดดเดียว
อ่าแดดเดียวก็คือเป็นอาหารมื้อกลางวันมื้อเช้ามื้อเย็นของผู้ที่อบรม
อืม
เอามาแปรรูป
อืม
การเพาะครั้งแรกเลยได้ลูกไม่กี่ตัวหรอก
จริงเหรอคะ
อ่าแต่ว่าช่วงนั้นน่ะเราเพาะกบมันง่ายกว่าก็เพาะกบไปด้วย
อ๋อ เราก็เอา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 เงินทุนจากกบมาช่วย
แล้ว อ่าเอาเงินทุนจากกบนำมาวิจัย
อือฮึค่ะ
ประมาณสักห้าปีอ่ะถึงประสบความสำเร็จ
อ๋อ มันมันเพาะยากตรงไหนคะปลาหมอไทยเรา
มัน เพาะไม่ยากมันอนุบาลยากช่วงที่เขาจะมีชีวิตรอดไปยันปลานิ้วปลาสองนิ้วอย่างที่เราเห็นเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
ยากมาก
ยากมาก
เออเขาเป็นปลาที่ล่าล่าเหยื่อหรือล่าอาหารเนี่ยใต้พื้นน้ำเนี่ยไม่ผุดให้เห็นเนี่ยสิบห้าวัน
โอ้โห
ทั้งๆที่เขาผุดไม่หยุดเนี่ย
อืม
พอเขาโตจากจากสิบห้าวันนี้ผุดไม่หยุดปลาหมอนี่เขาถึงนี่อะไรอะพวกปลาหมอตายเพราะปากผุดไม่หยุดอ่ะ
<laughs> ผุดไม่หยุด
เดี๋ยวเพื่อนมาก็เอาเบ็ดหย่อนก็กินหมดแล้ว
อืมคือตอนอนุบาลไม่ผุดให้เห็นเลย
นี่ ไม่ผุดให้เห็นมาศึกษาว่าเขากินลูกไหลเป็นอาหาร
อ๋อ
ไหลน้ำเนี่ยไหลแดงน่ะถ้านักเลี้ยงเขาจะรู้ว่าไหลแดงหน้าตาเป็นไง
ค่ะ ค่ะ
ตัวเล็กๆสีแดงๆ
ตัวเล็กๆสีแดงๆนะคะ อ
ตลาดซันเดืย์เนี่ยเยอะลองไปดู
ม อืม ตลาดปลาหมอไทยเนี่ย
ยังไม่ยัง
ยังยังโตได้อีกเยอะ
โตเยอะ
เพราะว่า
ในบ้านเราก็ยังไม่เต็ม
ใช่
สาเหตุที่ยังไม่เต็มเนี่ยลูกพันธุ์แล้วก็คนเลี้ยงประสบการณ์ยังไม่ถึงพอ
คือ อืม ทั้งทั้งที่มันเป็นปลาที่อยู่ในประเทศไทยมานานมากนะคะแต่ว่าไม่ไม่มีใครที่จะมา
ถูกต้อง ถูกต้อง ตอนเนี้ย
ศึกษาเลี้ยงดูขยายพันธุ์เขาหรือเลี้ยงอย่างจริงจัง
เลี้ยงอย่างจริงจัง
อืม
นี่พอเรามาเริ่มเลี้ยงอย่างจริงจังแล้วเนี่ยเห็นไหมต้นทุนการผลิตเนี่ยมันสูงขึ้นสูงขึ้นเหมือนกับคนปลูกทุกปลูกอ่ะปลูกผลไม้ทุกปลูกตอนนี้ต้นทุนมันสูงขึ้นที่
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ยาฆ่าแมลงปุ๋ยเคมี
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้นักเลี้ยงเหมือนกันลุงเนี่ยเลี้ยงมาตั้งแต่บอกอ่ะ
อ
ตั้งแต่พศเท่าไหืร่ที่บอกมา
มสองหมื่นกว่าวันใช่ไหมคะ
สองมาตอนนี้สองหมื่นกว่าวันแล้วเนี่ย
ค่ะ
ต้นทุนเนี่ยเรารู้แล้วมันอยู่ที่ไหน
อ๋อ
มันอยู่ที่อาหารสัตว์
ค่ะ
แล้วอาหารสัตว์เนี่ยเราต่อรองเขาไม่ได้เลย
อ๋อ
ลุงก็ถึงได้มีโรงสีไงต้นทุนการผลิตเนี่ยมันอยู่ที่เครื่องสีข้าวเลย
อ๋อ เพื่อที่ว่า
เป็นลำไปข้าวต้นทุนหลักๆมันอยู่ที่นั่น
อื ม ถ้าเราลดต้นทุนตรงนี้ได้ปุ๊บ
อ่า
เราก็จะประหยัดลงได้เยอะ
ไอโลละร้อยเหลือโลละแปดสิบเราก็อยู่ได้
อืม
ใช่
เวลารับเนี่ยค่ะเหมาราคารวมหรือว่า
ช่างนับตามตัวครับ
อ๋อตามตามตัวเหรอคะ
ใช่ครับ
แล้วอย่างนี้แสดงว่าก็มีหลายหลายราคาหลายขนาด
ใช่สิบตัวตอนนี้สี่พันกว่าบาทโลละไอหาบละ
อืม หาบละอ๋อนับเป็นหาบ
ใช่นับเป็นตัวคือ นับเป็นตัว
นับเป็นตัวแต่ว่าหาบเล็กหาบใหญ่
ก็คือหาบก็คือห้าสิบโลสองโลอะ
ห้าสิบโล
คือหาบหนึ่ง
ค่ะ
ครับผม
นับเป็นตัวเอ่อให้ราคาเป็นตัว
นับเป็นตัวคือไซส์ครับ
ไซส์อ๋อแยกขนาดไซส์ก่อนแล้วก็เอามาชั่งกิโล
ใช่ คือปลาเขาจะรวมหมดเลย
ค่ะ
ใช่ป่ะแล้วก็นับเอาว่าสมมติสิบตัวแล้วก็ตีให้เขาว่าเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่
อ๋อแล้วแล้วที่นี่ให้ให้ราคายังไงอะคะ
ก็คือสิบตัวตอนนี้ก็ตามลูกบอกเขาธรรมดา
ธรรมดาใช่ไหมคะ
ครับผม
อ๋อ ตอนนี้ก็คืออย่างที่เราเห็นตอนนี้ก็คือมีปลาจากบ่อที่เรารับประจำเขาก็กำลังมาลงใช่ไหมคะอ๋อคุณผู้ชมคะตอนนี้ก็คือปลาที่เขากำลังมาเนี่ยคือที่เรารับมากำลังจะเอามาลงก็คือเตรียมที่จะมาผลิตใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ครับผม
เอ่อตากวงนึงเนี่ยสิบสองตัว ใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
อืม ทำไมทำไมเราเราเราไม่แยกขายเป็นตัวเล็กๆไปล่ะหรือว่ามัน
คือผมขายเป็นอย่างเงี้ยแล้วเขาบางบางทีเขาไปขายต่ออีกทีเขาก็
ไปเลาะ
ฉีกตัวขายอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
บางทีเขาก็ขายเป็นแพยกแพไปอะไร
ค่ะอย่างนี้ก็คืออันนี้คือลักษณะที่เป็นอันนี้เราจะขายเป็นตัวใช่ไหมคะเป็นกิโล
เป็นกิโลครับ
อย่างนี้ประมาณกี่ตัวโลคะเนี่ย
ไซส์นี้ประมาณสิบ ถึงยี่สิบตัวได้โดยประมาณ
โอ้ก็เยอะนะ เกินครึ่งอีกอะ
สิบ หกแถววะพี่หกแถวเนี้ยสามโล
สามโลใช่ป่ะอย่างนี้อย่างนี้เวลาเวลาน้องเอส่งอะส่งกิโลละเท่าไหร่อะคะ
อันนี้ร้อยหนึ่งครับ
หนึ่งร้อยใช่ไหม อันนี้จะดูไซส์ใหญ่กว่าใช่ป่ะ
อันนี้น่าจะประมาณสองร้อย
สองร้อย
สองร้อย
แล้วอย่างปลาปลาปลาโบปลานี้ล่ะ
ผมส่งแพรละยี่สิบ
แพรละยี่สิบนะคะอันนี้คือยี่สิบอันนี้ก็ไล่ตามขนาดไปอันนี้น่าจะใหญ่กว่าหรือเท่าเท่าฝั่งนี้
อันนี้ร้อยห้าสิบโดยประมาณ
ร้อยห้าสิบ อ๋อ
แล้วก็ถ้าเกิดมีตัวใหญ่กว่าอย่างเงี้ยก็สองร้อยร้อยแปดสิบ
เราก็จะดูขนาดปลาใช่ป่ะว่า
ใช่ครับผม
ปลาเล็กปลาใหญ่เราจะส่งขนาดแค่ไหนใช่ไหม
ใช่อันนี้ก็ส่งเนี่ยสามร้อยถึงสองร้อยกว่าบาท
อย่าง อ๋อ อันนี้ตัวใหญ่ค่ะอันนี้ก็คือจะราคาเยอะหน่อย ก็คือ เวลาเราเราส่งเราก็จะได้ราคามากหน่อย
ใช่
ก็สองร้อยกว่าบาท
ใช่
อืม ถ้าถ้าถ้าใหญ่กว่านี้หน่อยก็จะตีเป็นสามร้อยอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋ออย่างนี้ก็คือตากครึ่งวันตากครึ่งวันแล้วก็มากลับใช่ไหม
ก็คือตากตากเนี่ยเดี๋ยวพอสิบเอ็ดโมงเนี่ยเขาก็มันจะมากลับแล้ว
อ๋อ เป็นยังไงกันบ้างคะ โอ้โห ไม่น่าเชื่อนะคะ ว่าในรอบหนึ่งปีที่ผ่านมาของเราจะพาคุณผู้ชมไปชมหลายสถานที่เหลือเกินนะคะ โดยเฉพาะตอนหน้าค่ะพลาดไม่ได้เลยค่ะสำหรับท่านใดที่อยากจะรู้ว่าการทำเศรษฐกิจพอเพียงนั้นเป็นอย่างไร ตอนหน้าเราจะเอามาให้คุณผู้ชมชมกันค่ะสำหรับวันนี้ค่ะคุณผู้ชมท่านใดที่มีข้อแนะนำหรือติชมรายการโทรมาได้ส่งมาได้ที่เบอร์ที่ขึ้นข้างล่างนี้นะคะสำหรับวันนี้ค่ะ ตัวดิฉันและทีมงานต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
พะวาเป็นพันไม้หายาก ใบแห้งต้มเป็นยาระบาย ส่วนดอกรักษาไข้ เจริญอาหาร แก้อาการโลหิตพิการ ผลรสเปรี้ยวเป็นยาระบาย พะวาเป็นไม้ยืนต้น ลำต้นตรง เปลือกต้นค่อนข้างสีเทาอมเขียว ใบเดี่ยวทรงรีปลายแหลม ขอบเรียบ ออกดอกเป็นช่อที่ปลายกิ่ง เป็นดอกแยกเพศ เพศผู้นั้นมีสีเหลือง เพศเมียกลีบดอกยาวกว่า ผลทรงกลมรี ปลายผลเป็นติ่งแหลม ขยายพันธุ์โดยการเพาะเมล็ดหรือการตอนกิ่ง